สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็มีรับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าดูแล้ว ชอบอกชอบใจถูกใจนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยก็แล้วกันนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์นะคะ โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เชอริออตนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีดวงในเรื่องของการเดินทางนะคะ การติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ การเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสเตนงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ใครบางคนทำงานมากกว่า 2 อย่างนะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การงานการเรียนการศึกษาประสบผลสำเร็จดีนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของการ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะ รวมถึงนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ พยายามที่จะซ่อมแซมแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะนะเรียกว่าประสบผลสำเร็จดีค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ วันนี้การเงินมีเข้ามาอยู่ตลอดมีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยให้หมุนเวียนนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการอยากได้รถยวดยานพาหนะ การอยากได้ในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือการลงทุนนะคะการค้าการขายนั่นเองนะคะ การเงินก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ความรักนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ไม่โดดเด่นนะคะ เรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงความเป็นอยู่ที่ดีมากกว่านะคะ แต่ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าเป็นดวงที่พร้อมที่จะปกป้องดูแลคนรักคนในครอบครัวนั่นเองค่ะก็เรียกว่าโดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะพบรักนะคะกับคนต่างชาติต่างประเทศได้นะคะนะหรือใครบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการเป็น single mom นั่นเองนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะความดันไมเกรนนะคะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะแต่คนเกิดวันอาทิตย์จะมีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์2ถ้วยนะคะก็เรียกว่าจะได้มิตรที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะนะมีที่ปรึกษาที่ดีคู่หูนะคะในช่วงนี้นะคะ อัศวินไม้เท้าการเดินทางการติดต่อการเจรจาชีพจรลงเท้านะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะเรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเดินทางนะคะแล้วได้ตังค์นะคะอัศวินถ้วยจะได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะรวมถึงตัวเราเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะนะนอนกันดึกดึกดื่นดื่นเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนงานสิ่งต่างๆเพิ่มเติมนั่นเองนะคะหรือใครบางคนเดอะมูนเกี่ยวข้องในการเป็นนักเขียนด้วยนะคะช่วงนี้นะคะนะก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะการงานก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะนะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางในยามกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองนะคะนะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะนะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะเรียกว่าได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ2ถ้วย1ถ้วยนะ2ถ้วยอัศวินถ้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะหรือคนที่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าความรักมีความสุขดีนะคะแต่คนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าง้อยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะนะ รวมถึงใครบางคนนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักด้วยนะคะนะเรียกว่าจะได้พบรักนะคะได้พบคนถูกใจนะคะแต่ตัวเราบางครั้งอะพบแล้วนะคะแต่เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะไงกลัวว่าเขาจะมาหลอกกลัวว่าเขาจะไม่จริงใจนะคะนะเราต้องเปิดใจให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะเราถึงจะมีโอกาสที่จะได้พบรักที่ดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะนะช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะต้องระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะในช่วงนี้นะ ใครที่แบบนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้หมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะนะแล้วจะนอนหลับฝันดีนะคะนะหรือเช้ามาให้สวดมนต์ก่อนที่จะเดินทางออกไปทำงานก็จะได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเดอะมูนนะคะเรียกว่านอนไม่ค่อยจะหลับเนาะบางครั้งคิดมากคิดเยอะนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารจ้ะ มาดูนะคะคนเกิดวันอังคาร Hermit นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงคนเกิดวันอังคารมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะในช่วงนี้ Hermit เกี่ยวข้องในเรื่องของการหาความรู้สิ่งต่างๆนะคะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นครูบาอาจารย์นะคะนักวิชาการนะคะหมอแพทย์พยาบาลนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะดวงผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะนะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะได้รับงานมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้เราต้องรับผิดชอบด้วยนะคะนะหน้าที่การงานช่วงนี้ประสบผลสำเร็จดีนะคะการงานการเรียนการสอบแข่งขันจะได้รับข่าวดีค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะนะรับเงินก้อนใหญ่นะคะ Wheel of Fortune เกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะการเซ็นสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะเป็นความรักที่ดีนะคะ ขอโทษนะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะเรียกว่าใครที่มีคู่อยู่นะคะช่วงนี้1ถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการสละโสดนะคะนะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการมั่นหมายกันเอาไว้ก่อนได้ด้วยนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะนะระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะรวมถึงนะคะคนเกิดวัน ขอโทษนะคนเกิดวันอังคารนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะรวมถึงนะคะ ใครบางคนนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะนะก็เรียกว่า บุตรบริวารลูกหลานภายในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะนะ Hermit รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเช่าวัตถุมงคลนะคะการบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะนะ Hermit ช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะให้หมั่นทำบุญนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะมีโชคในเรื่องของบ้านเลขที่นะคะนะที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะ1 2 3คนเกิดวันพุธนะคะ10ดาบช่วงนี้คนเกิดวันพุธต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของ สร้างบ้านงานรับเหมาก่อสร้างนะคะงานขายประกันนะคะเรียกว่าถูกโฉลกนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะนะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกหักหลังการถูกแทงข้างหลังนะคะเอกสารหนังสือสัญญานะคะหน้าที่การงานต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงนะคะนะ กับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานได้นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าจะทำอะไรให้ใจเย็นให้มีความรอบคอบนะคะนะรวมถึงนะคะต้องระวังในเรื่องของถ้าใครที่มีในเรื่องของการร่วมหุ้นนะ <coughs> อาจจะมีในเรื่องของการถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังด้วยนะคะช่วงนี้เนาะจะทำอะไรก็เรียกว่าให้ใช้สติให้มีความรอบคอบนิดหนึ่งนะคะอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือคำว่าเหตุผลก็แล้วกันนะคะนะ รวมถึงคนเกิดวันพุธนะคะนะช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะสิบดาบเนาะว่างงานตกงานได้นะคะนะใครที่จะตัดสินใจนะคะออกจากงานหรือว่าย้ายงานก็เรียกว่าหางานสำรองนะคะหรือว่าให้อดทนไปก่อนนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้งานหายากนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะบางคนก็เรียกว่าใช้เงินเกินตัวเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้การเงินก็เรียกว่าติดขัดนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะมีเรื่องให้ขัดแย้งกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนั่นเองนะคะคนโสดนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะนะเพราะว่าเคยผิดหวังเคยเสียใจมาแล้วนั่นเองนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธช่วงนี้โสดนานแต่งงานช้าค่ะเลือกมากเลือกเยอะด้วยนะ สุขภาพคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ เจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกภูมิแพ้นะคะเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังนะคะนะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะให้ไปบริจาคเลือดนะคะนะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะปล่อยปลาปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงให้หมั่นสวดมนต์นะคะหมั่นทำบุญนะคะนะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะสถานการณ์ที่แย่ๆในวันนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะนะเพราะว่ามีเด็กถือถ้วยเข้ามานะคะจะทำอะไรก็เรียกว่าให้มีความรอบคอบนะคะให้ใจเย็นให้มากขึ้นนะคะนะรวมถึงช่วงนี้ให้หมั่นสวดมนต์นะคะทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะโชคลาภลอยคนเกิดวันพุธไม่มีนะคะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะต่อไปนะคะขออนุญาตนะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ Magician นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะการติดต่อการสื่อสารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ Magician เนาะช่วงนี้นะคะ เด็กถือเหรียญการค้าการขายประสบผลสำเร็จดีราชินีดาบงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่างนะคะช่วงนี้จะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยได้ทำนะคะได้รู้ได้ลองได้ทดลองทำนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะการงานการเรียนการศึกษาประสบผลสำเร็จดีนะคะรวมถึงนะคะการเงินช่วงนี้ก็เรียกว่า จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนวันพฤหัสเนาะรวมถึงนะคะนะช่วงนี้การเงินอาจจะหมดไปกับการ ซื้อความรู้นะคะนะสิ่งต่างๆเพิ่มเติมซื้อหนังสือหนังหาเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะหมดหมดหาได้เนาะ ในเรื่องของความรักนะคะนะโดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันความรักมีความสุขดีนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ รวมถึงในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสมักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะนะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยด้วยนะคะในช่วงนี้ <coughs> แต่ก็ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสนะคะมีกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะนะจะให้ในเรื่องของโชคลาภนะคะรวมถึงเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของวัตถุมงคลนะคะนะการเช่าบูชาวัตถุมงคลหรือว่าการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์ค่ะ 1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะสามเหรียญการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะจะได้รับข่าวดีนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะในช่วงนี้นะคะสี่ไม้เท้าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะงานอบรมงานประชุมงานสัมมนานะคะรวมถึงใครบางคนช่วงนี้นอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะนะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะการเงินคนเกิดวันศุกร์ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะนะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายกิจการนะคะต่อเติมบ้านต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ1เหรียญ3เหรียญมีโชคอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีบ้างน้อยน้อยใจคู่ครองน้อยใจคนรักนะคะนะอาจจะมีความรู้สึกว่าระแวงระวังนะคะนะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักยังดีอยู่นะคะ อย่าหึงอย่าหวงกันไปเลยนะคะนะเรียกว่าคู่รักคู่ครองยังไม่นอกใจนั่นเองนะคะ คนโสดนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงมากกว่านะคะ สุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของ The Moon นะคะนะอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกดึกดื่นดื่นนั่นเองนะคะนะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็เรียกว่าอย่าคิดอย่าเครียดนะคะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะ บางครั้งนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเกิดจากความคิดของตัวเรานะคะ ยิ่งคิดยิ่งทุกข์นะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะยิ่งมานะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ หรือว่าใส่บาตรทำบุญในช่วงเช้านะคะนะก่อนการไปทำงานนั่นเองนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันเสาร์1ดาบงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะ8ดาบนะคะ อาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะในช่วงนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้าแต่ก็จะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ บุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ก็เรียกว่ายังมีมิตรที่ดียังมีเพื่อนที่ดีอยู่นะคะนะยังมีคนคอยให้กำลังใจเรานะคะ เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์บางครั้งนะคะ เป็นคนที่ทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะนะไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะคะ หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างก็ลงมือทำเองนะคะนะเรียกว่าไม่ไว้วางใจลูกน้อง ไม่ไว้วางใจคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ถ้าทำคนเดียวงานมันจะหนักงานมันจะเหนื่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราต้องพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างด้วยนะคะนะเพื่อที่จะได้เบาแรงเรานั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถเลยนะคะนะพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะคะนะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆนะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ได้คนรักได้คนในครอบครัวที่ดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินกันอยู่นะคะ เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ เยอะมากเลยทีเดียวนะคะนะรวมถึงช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ คนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้เราได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มี2ถ้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์เป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะได้คู่ครองได้คนรักที่ดีนะคะ อาจจะมีบ้างอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง หรือว่าการมีปากมีเสียงกันนะคะนะก็เรียกว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปของการมีชีวิตคู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้1ดาบ8ดาบนะคะนะเรียกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างจะทิฐิสูงอีโก้สูงนะคะนะเรียกว่าหาคู่รักหาคนถูกใจยากเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของความดันไมเกรนกระดูกเข่าข้อนะคะการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะนะปวดท้องนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะรวมถึงคนที่เรารู้จักนะคะคนในครอบครัวเราอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ โชคลาภคนเกิดวันเสาร์ไม่มีนะคะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะนะ เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะนะโชคลาภลอยไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของเลขมงคลนะคะประจำวันนะคะวันศุกร์ที่30ตุลาคมนะคะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะ จะให้เลขมงคลนะคะประจำวันที่30ตุลาคมนี้เป็นเลขอะไรนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ เลข7นะคะ เลข6เลข9นะคะเลข2เลข0เลข2มาดูนะคะเลขมงคลนะคะประจำวันศุกร์นะคะที่30นะคะ ตุลาคมนะคะพ.ศ. 2563นะคะเลขมงคลที่ไพ่ยิปซีให้ก็คือเลข7เลข6เลข9เลข2เลข0แล้วก็เลข2นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ